วันที่สามมิถุนาประชาสอง พระเกียรติก้อง พระชนมั่น ถวัลย์ศรี ประนดน้อมบาทบง องค์ราชินี สดุดีขอพระองค์ ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายบัญญัติ จุนรอด ผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาตรัง พร้อมด้วยพนักงานการประปาส่วนภูมิภาคสาขาตรัง